การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ชีวิตนี้เป็นไปได้สองอย่าง ชีวิตร้อนเพราะทำผิดพูดผิดคิดผิด ชีวิตเย็นคือทำถูกพูดถูกคิดถูก โอวาทธรรมของหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ ราศีเมษในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ดาวหลายๆอย่างของดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่อนคลายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นจากในช่วงที่ผ่านมา ผ่อนคลายอย่างไรนะครับ ผ่อนคลายลักษณะว่าอย่างงานที่มันจะต้องใช้ความพิถีพิถันมากหน่อยเนี่ย มันก็จะลดน้อยถอยลงไป ความที่จะต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษ ก็จะลดน้อยถอยลงไปนะ หรือว่าจะทำอะไรแล้วมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ เหนื่อยหนักเหนื่อยมากเนี่ย มันก็จะดีขึ้น มันก็จะเบาขึ้น ดังนั้นนะครับ ในเนื้อหาของการทำงานต่างๆนะ ของตัวเราเนี่ยนะครับ ก็ถือว่านะ จะเป็นไปในทางบวกและมันผ่อนคลายขึ้น มันสบายขึ้น อ่า มันโล่งขึ้น มันก็เหลือแต่ว่านะ พอมันผ่อนคลายปุ๊บ เราก็รู้สึกแบบอยากจะพักผ่อนบ้างนะ เดือนเดือนนี้นะครับ อยากจะเดินทางท่องเที่ยว อยากจะไปเที่ยวบ้างนะครับ มีโอกาส มีหลายช่วง มีหลายจังหวะนะ ที่จะทำให้ชาวเมษนะครับ เดินทางไปพักผ่อน เดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ แล้วเหมือนเป็นการชาร์จแบตนะ ชาร์จแบตในช่วงสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ เราก็กลับมาลุยงานใหม่อย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนเดือนนี้นะ ถือว่าสบายๆผ่อนคลายนะครับ อ่า อันนี้ก็คือว่าเป็นข้อดีในส่วนที่หนึ่งแล้วนะครับ เพราะ เพราะความหนักเหนื่อยของงานมันเบาลงอ่ะ เราบริหารเราจัดการการงานต่างๆนะ ได้เข้าฝักเข้าฟอร์มของตัวเรา ที่จะเหลืออีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับ กลุ่มที่รองานนะ อย่างบางคนเนี่ยนะครับ สมัครงานไว้หลายๆที่ไม่มีใครเรียกมาสัมภาษณ์เลยนะ สมัครส่งไปละ ร้อยสองร้อยที่เลยนะครับ อ่า ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ จะมีเกณฑ์ดีแล้วนะ ที่เราจะได้แบบเปิดโอกาสตัวเอง มีโอกาสดีๆเข้ามาเรียกเราไปคุยนะ เรียกเราไปสัมภาษณ์นะครับ หลายๆบริษัทเลยนะ ที่เคย อ่า ส่งไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะเรียกกลับมานะ แต่เด่นๆมากกว่าเนี่ยก็คือว่าบริษัทใหม่ๆนะครับ อ่า ลองดูนะครับว่า อ่า บริษัทไหนที่ ตรงกับสายงานของเราแล้วยังไม่ได้ลงสมัครลงไปเนี่ยนะครับลองลองดูนะเดือนเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะมีโอกาสจากกลุ่มบริษัทเหล่านี้นะครับติดต่อเข้ามาเรียกไปคุยเรียกไปสัมภาษณ์ แต่การคุยหรือว่าการสัมภาษณ์หลายๆอย่างนะครับในเดือนเดือนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีข้อตกลงเด่นๆมากนักนะ ตลอดเกือบตลอดทั้งเดือนนะครับข้อตกลงเด่นๆเนี่ยจะไปมีในช่วงปลายปลายเดือนตุลาคม ดังนั้นเนี่ยนะครับพอเริ่มเดือนตุลาคมมาต้นต้นเดือนเนี่ยอย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งท้อใจไปก่อนนะครับว่าเอ๊ะทำไมเรียกซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่มีข้อตกลงมาสักทีนะอย่าเพิ่งไปหงุดหงิดใส่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเดือนเดือนนี้โอกาสทองโอกาสดีๆเนี่ย ถือว่าเป็นมันเริ่มทยอยนะขับเคลื่อนเข้ามาหาดวงชะตาแล้วนะครับเด่นๆก็คือปลายเดือนตุลาคมนั่นเอง อย่างกลุ่มที่เป็นเซลล์นะไปติดต่อลูกค้าไปเจรจาเดือนนี้ก็ต้องไปติดต่อมากหน่อยไปเจรจามากหน่อยนะครับกลุ่มที่ทำงานแล้วต้องมานำเสนอผลงานน่ะ เดือนตุลาคมนี้ก็จะเป็น ประชุมมากหน่อย present ผลงานมากหน่อย หลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างมันจะมีความติดขัดบ้างนะในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการพูดจานะครับจะเป็นเรื่องตรงนี้แต่เนื้องานมันทำได้ไงนะอย่างตอนต้นที่บอกเลยคือเนื้องานมันทำดีขึ้นมันลื่นขึ้นมันสบายขึ้นแต่พอเราทำงานมาเสร็จปุ๊บมันช่วงของการ present ผลงานออกมาให้เห็นแล้วนะครับมันก็จะลำบากตรงนี้แหละนะนิดๆหน่อยๆนะครับอ่าแล้วเดี๋ยว มีข้อตกลงดีๆเกิดขึ้นในช่วงปลายๆเดือนตุลาคมดังนั้นถ้าสมมติใครไปติดต่อลูกค้า แล้วเขายังไม่สนใจนะเพราะว่าภาวะ สมดุลทางสภาพคล่องหลายๆอย่างมันยังไม่ค่อยเข้ามาลงตัวให้กับทุกๆลัคนาเท่าไหร่ อ่ามันจะเริ่มเข้ามาเข้าที่เข้าทางลงตัวดีเนี่ยปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นไปใช่ไหมพอเข้าไปสู่สัปดาห์ท้ายๆของเดือนตุลาคมเนี่ยข้อดีๆมันเข้ามาอ่าช่วงแรกเราก็ทำคะแนนไว้ก่อนไงนะมันจะได้เป็นตัวเลือกพอเขานึกถึงเราเขาก็จะเรียกเรากลับไปนะเรียกเรากลับไปคุยเรียกเรากลับไปมีข้อตกลงในทุกๆสายอาชีพเลยนะครับดังนั้นนะครับเดือนตุลาคมถือว่าจะเป็นเดือนที่จะเริ่มต้นอะไรดีๆให้กับชาวราศีเมษนั่นเองนะครับเดือนเดือนนี้นะ ยังมองว่า มีเกณฑ์ดีนะครับที่จะได้รับโชคดีนะได้รับโชคดีได้รับโชคลาภเนี่ยนะครับอ่ามีเกณฑ์ฟลุกมีเกณฑ์ของความง่ายนะเข้ามาในดวงชะตาของตัวเราด้วยทีนี้มันอยู่ขึ้นอยู่กับบุญกุศลของแต่ละบุคคลแหละใครที่เพียรทำมานะเดือนเดือนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสได้สัมผัสนะได้เห็นถึงความโชคดีเนี่ยนะโชคลาภต่างๆในบุญกุศลของแต่ละบุคคลที่ทำเอามาไว้นั่นเองนะครับ พอมาดูในเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับก็มาดูเรื่องของการเงินต่อนะ การเงินเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะ ก็มองว่ามันมีโอกาสที่จะสะดุด นิดๆหน่อยๆนะมีรายจ่ายออกเยอะมากหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นรายจ่ายที่เรารับได้นะครับบางทีมันเป็นเรื่องของความสวยความงามของอยากได้อะไรแบบประมาณอารมณ์ประมาณนี้ก็มีรายจ่ายออกไปนะครับการค้าขาย มีกำไรกลับเข้ามาแต่ก็ ถือว่าในช่วงแรกๆนะครับของเดือนตุลาคมอาจจะยังมีสะดุดบ้างกำไรไม่ตรงตามยอดนะอารมณ์ประมาณนั้นแต่พอเข้าสู่ไปช่วงท้ายๆของเดือนตุลาคม มันก็ฟื้นขึ้นไงนะจากการที่เราหน้าที่ที่เราอย่างสมมติไปติดต่อลูกค้าไว้นะลูกค้าก็กลับมาอุดหนุนมากขึ้นนะสินค้าเราดีนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะในช่วงเดือนท้ายๆของเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นการเงินเรียกว่ามันจะค่อยๆทะยานขึ้นแล้วกันนะจากแรกๆมีการเสียเอาไว้บ้างพอสุดท้ายแล้วนะปลายปลายเดือนมันก็จะ ดีขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นการเงินไม่ต้องกังวลใจไปนะมันจะเป็นช่วงเริ่มภาวะบวกๆนะของดวงชะตาทั้งโชคลาภทั้งการเงินต่างๆดีขึ้นมานะในเดือนตุลาคมนี้ มาดูในส่วนของหัวหน้างานนะครับบางทีเรากับหัวหน้างานมีความขัดแย้งกันบ้างอะไรกันบ้างนะนิดๆหน่อยๆนะครับเดือนนี้เนี่ยนะปัญหาต่างๆนานาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปหมดนะครับการจูนกันกลับมาการที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะยังเอื้อประโยชน์กับเราดีอยู่การที่มีคนมาคอยเมตตามาคอยช่วยเหลือนะครับจะมีตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ยัง ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีไง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คืออย่างสมมติไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานเนี่ยเขาก็เมตตาเราแหละแต่มันจะมีปัญหาแบบ ภายในของเขาเองนะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะ เขาก็ค่อยๆตัดคนตัดคนตัดคนไปนี้ดาวเราเด่นไงช่วงปลายปลายเดือนนะครับก็ยังถือว่ายังต้องสู้อยู่นะครับเพราะทุกทุกลัคนาเนี่ยเขาสู้กันหมดนะอ่ายังใครจะย่อท้อท้อแท้นะครับยังคงไม่ควรนะครับอ่าทีนี้พอมาดูนะในช่วงเคราะห์กันบ้างนะ มีเกณฑ์ท่องเที่ยวไปแล้วใช่ไหมมีเคราะห์บ้างไหมนะครับก็ต้องตอบว่าในเดือนตุลาคม อ่ากลางกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยถือว่า เดินทางไปที่ใดแห่งหนใดก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามันมีความปวดหัวมันมีความวุ่นวายมีความสับสนเข้ามาในสมองเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขาดสตินะครับอาจจะมีเคราะห์บางๆนะ เกิดขึ้นมาให้กับดวงชะตาของตัวเราได้บ้างนะครับนอกจากใครจะมีเกณฑ์ที่จะไปแบบ ศัลยกรรมเนี่ยนะเสริมสวยเนี่ยนะครับก็ถือว่าจะมีข้อดีต่างๆนะครับกลับร้ายกลายเป็นดีเข้ามาในดวงชะตาแทนนะครับหรือว่าไปบริจาคโลหิตนะสำหรับสายบุญนะครับยังบริจาคโลหิตแล้วช่วยเกื้อหนุนให้ชะตาชีวิตของตัวเราสามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับเพราะมันมีความผันผวนใช่ไหมอ่าบางทีการที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยบริจาคโลหิตบ้างอย่างนี้นะครับก็จะทำให้ว่า การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันเข้ามาง่ายมันเข้ามาสำเร็จได้ง่ายอย่างสมัครงานอย่างนี้นะครับก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของดวงชะตาของเรานั่นเองด้วยนะครับที่ทางด้านของบริวาร บริวารเนี่ยนะครับยังคงให้คุณนะในดวงชะตาของดวงชาวราศีเมษเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะแต่บางครั้งเนี่ยมันมีความหงุดหงิดต่อกันหน่อยนะมันมีความปวดหัวต่อกันหน่อยนะครับลูกๆหลานๆนี่ก็ได้นะ มีหลายๆอย่างที่อาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับอาจทำให้มีความปวดหัวกันนิดนึงนะครับแต่ถ้ามาจูนกันได้ค่อยๆพูดกันไม่ต้องใช้อารมณ์นะครับหลายๆอย่างมันก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีเป็นไปในทางบวกของดวงชะตานั่นเองความรักนะครับ ความรักเดือนนี้นะถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับถือว่าเป็นเดือนที่ดีสามารถอืมเขาเรียกว่าอะไรยิ่งคบกันใหม่ๆนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันนะลุ่มหลงกันดีนะอ่าถือว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับความสุขความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะครับก็ยังเป็นไปในทางบวกนะเป็นไปในทางบวกแต่ก็ มันก็ไปอยู่ไปสุดท้ายๆของเดือนนะไปปลายเดือนตุลาคมนั่นเองเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างมีข้อดีเข้ามาในช่วงปลายเดือนเพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนแล้วก็ลุยต่อไปสู้ต่อไปนะครับเพื่อรอรับสิ่งดีๆที่จะทยอยเข้ามาทั้งการเงินการงานความรักความสำเร็จในทุกๆด้านของชะตาชีวิตนั่นเองครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความร่ำรวยโชคดีสุขภาพแข็งแรงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ